สวัสดีค่ะ กิฟ Open Road ค่ะ วันนี้นะคะ น้องกิฟก็มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคัน เป็น เอส ยู วี Premium นั่นก็คือ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ F-Sport แท้ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด มือเดียวออกห้างป้ายแดงในเรื่องของสภาพไม่ต้องพูดถึงค่ะ ยิ่งช่วงล่างบอกเลยนะคะว่านุ่มนวลมากๆ นั่งสบายสุดๆ ภายในก็กว้างขวางบอกเลยว่า luxury สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ชมไปพร้อมๆกันว่าคันนี้จะสวยและน่าใช้แค่ไหน เราจะเริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับกระจังหน้าที่คาดด้วยโครเมียมสีเงิน เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ bi-xenon โคมไฟใสแจ๋ว ไม่มีแตกลายงาแต่อย่างใดนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆ ในเรื่องของความปลอดภัยก็จัดมาให้เซ็นเซอร์ สอง จุดด้วยกันค่ะภายใต้ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์เบนซินค่ะ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีย้อย เจ้าของเดิม service ตามระยะตลอดค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างของเขาบอกเลยว่า สีเนียนสวยทุกจุด เส้นตัดกับตัวรถเนี่ยบอกเลยนะคะว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลย เพราะว่าจะคาดด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบน ด้านตรงกลาง แล้วก็ด้านล่าง เส้นสายของเขาดูพริ้วดูเฉียบคมมากๆเลยสำหรับ เอส ยู วี Premium คันนี้ ในส่วนของล้ออลลอยนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วหน้าเงาสีเทา กระจกมองข้างของเขาเป็นแบบพับไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัวเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห สำหรับคันนี้แล้วว่าสวยเนียนตาทุกจุด การดูแลรักษาจากเจ้าของเดิมคือดีมากๆค่ะ ต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังของเขาก็ที่ปัดน้ำฝนของเขาก็จะมีความแบบแอบซ่อนใต้หลังสปอยเลอร์แบบนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะได้ดูแบบ clean ๆนั่นเองนะคะ โล่งๆอ่าตรงกลางก็มาพร้อมกับโลโก้ Lexus แล้วก็ฝั่งซ้ายมือของน้องกิฟนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ นั่นก็คือชื่อรุ่นของเขานั่นเองนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยก็จัดมาให้เต็ม มาพร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยจอดเปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัย เซ็นเซอร์อีก สี่ จุดด้วยกันค่ะ ในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ สามารถ control เป็นระบบไฟฟ้า ไม่ว่าจะ control จากในตัวรถ รีโมทหรือด้านหลังนะคะ แต่วันนี้น้องกิ๊ฟจะกดตรงรีโมทให้ดูกันนะคะ ฟึบแบบนี้เลยค่ะ อ่า สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับแม่บ้านที่คือของพลุงพลังอุ้มเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆ และด้านหลังของเขาคือกว้างใหญ่สุดๆค่ะ เพราะสามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ๆถุงก๊อฟได้สบายๆ แล้วก็มีที่คั่นสัมภาระมาให้กับ ทุกท่านด้วยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะที่คั่นสัมภาระของเขานะคะ และเบาะแถวที่สองของเขานะคะ สามารถพับลงไปได้ เราไม่ต้องไปพับจากด้านข้างนะคะ เราสามารถดึงสลักด้านข้าง เบาะก็จะลงพับไปอัตโนมัติแบบนี้นะคะอ่าฟึบ smooth มากๆเลยค่ะ เราสามารถดึงสลักแบบนี้ออกมานะคะ อ่ากดลงไปนี่ค่ะ เบาะแถวที่สองก็จะพับราบลงไปแบบนั้น เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้กับเรามีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อกันที่ภายในของ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ คันนี้นะคะ น้องกิฟบอกเลยว่าสีของเขาเป็นโทนสีสุภาพแล้วก็พรีเมียมสุดๆเลยนะคะ ทุกตำแหน่งที่นั่งของเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆ แล้วก็โลโก้ F Sport ที่หัวหมอนแบบนี้นะคะ เป็น F Sport แท้ ชุดแต่งนี้บอกเลยว่ามูลค่าหลายแสนอย่างแน่นอน คนไหนนะคะที่ชอบเมื่อยล้าบ่อยๆ คันนี้ช่วยได้ค่ะ เพราะว่าเวลานั่งแล้วจะเหมาะกับสรีระของเรานะคะ ออกแบบมาได้ดีมากๆ เบาะคู่หน้าของเขาเป็นการปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทาง ไม่ว่าจะเดินหน้า ถอยหลัง ปรับเอน แล้วก็มาพร้อมกับ memory ได้สามระดับด้วยกันนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนขับมากยิ่งขึ้นค่ะ ตำแหน่งคนขับของเรานะคะ ก็มาพร้อมนี้เลยค่ะ พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสามก้านแบบสปอร์ตแบบนี้ ฝั่งขวามือมาพร้อมกับระบบ Cruise Control ระบบควบคุมความเร็ว แล้วก็ในส่วนหน้าจอของเขานะคะ ก็สามารถเข้าไปตั้งค่า Entertainment ได้ ไม่ว่าจะดู Google Map นะคะ เข้าเมนูเมนูเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ก็สามารถทำได้ดี แล้วในเรื่องของแอร์รถคันกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้แอร์ร้อนไหมบอกเลยว่า เป็นแอร์ที่ให้ความเย็นฉ่ำถึงใจอย่างแน่นอนนะคะ ปรับขึ้นปรับลงปรับเอียงแบบนี้ สภาพภายในบอกเลยนะคะว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์แยกฝั่งซ้ายขวา Dual Zone นั่นเองนะคะ สามารถเลือกอุณหภูมิได้ดังใจเราเลย ในเรื่องของแรงลมก็สามารถปรับได้นั่นเองนะคะ ในส่วนหัวเกียร์ของเขานะคะ ก็เป็นหัวเกียร์หนังสลับกับโครเมียมสีเงินแบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตมากๆ แล้วอยู่ตรงกลางในตำแหน่งที่ว่าเราสามารถใส่เกียร์ได้ง่ายมากๆนั่นเองนะคะ ตรงกลางตรงนี้ก็มาพร้อมกับ Mouse-tech ค่ะนี่เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะอ้าว phone ก็กด enter ตรงข้างๆแบบนี้ได้เลยนะคะปึ๊บมาเลยค่ะ มาเลือกสามารถกดโทรออกได้แบบนี้นะคะ เราจะกดเบอร์โทรหาใครสามารถทำได้เลย เลื่อนได้ง่าย หรือจะเข้าเมนูทางลัดเราก็กดคำว่าเมนูตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเข้าเมนูทางลัดแล้วแบบนี้ฝั่งซ้ายมือของกิฟนะคะ ก็เป็น map นะคะ กดไปได้เลยค่ะ map อ่านี่ก็จะมีเข็มทิศให้กับเรานะคะ ทราบทิศทางนั่นเองนะ เบื้องต้นการใช้งานคันนี้คือง่ายมากๆ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้รถนะคะ อย่างถูกต้องเราจะมีความสุขมากๆนั่นเองนะคะ กระจกมองหลังของเขาก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ เป็นแบบออโต้ตรงนี้นะคะ สามารถกดใช้งานได้เลย ก็จะมีไฟเขียวขึ้นตรงนี้ ที่ส่องกระจกด้านหน้าของเรานะคะ ก็สามารถเปิดมาใช้งานได้ เปิดมาแบบนี้ก็จะมีไฟส่องที่ใบหน้าให้กับเรานะคะ บอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆค่ะ หนังเวลาน้องกิฟจับขึ้นจับลงแบบนี้นะคะน้องกิฟมองว่ามันเป็นหนังที่นุ่มมากๆเนียนสุดๆค่ะเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้ไปอีกนะคะเนียนนุ่มมากๆเลยและในส่วนด้านบนนะคะก็มีซันรูฟให้ด้วยค่ะกดใช้งานแบบนี้ได้เลยนะคะฟึบระบบไฟของเขาทุกจุดนะคะใช้งานได้ดีหมดเลยค่ะ มาค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังนะคะน้องกิฟบอกเลยว่านั่งสบายมากๆเพราะว่าองศาของการนั่งของเขานะคะยังสามารถปรับได้สองสเต็ปด้วยกันไม่ว่าจะเอนยาวหรือว่าจะนั่งตัวตรงก็สามารถทำได้นั่นเองนะคะและด้านหลังของเขาก็มาพร้อมกับเบาะหนังที่เรียบเนียนนั่งสบายนุ่มทุกจุดจริงๆค่ะและตำแหน่งข้างๆตรงนี้นะคะก็สามารถดึงออกมาใช้งานแบบนี้ได้ค่ะฟึบนี้เลยสภาพเด้งดึงแบบนี้เลยนะคะนุ่มน่าสัมผัสมากๆเลย เป็นที่เท้าแขนก็ได้ค่ะหรือจะเปิดขึ้นมาใช้งานแบบนี้ก็ได้นะคะใส่ของเพิ่มเติมได้ค่ะตำแหน่งนี้เราเปิดขึ้นมาใช้งานแบบนี้ค่ะปึ๊บวางขวดน้ำวางแก้วน้ำก็ได้อีกนะคะพลาสติกต่างๆของเขานะคะอุปกรณ์เนี่ยยังสั่งงานใช้ดีไม่มีชำรุดแตกหักแต่อย่างใดนะคะสภาพคือดีมากๆฟึบอ่าถ้าเราไม่ใช้แล้วก็กดปิดขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็น เอส ยู วี สำหรับคันนี้แล้วในเรื่องของการมองเห็นก็คือมองเห็นได้ดี สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะภายในก็ไม่ว่าจะนั่งมุมไหนของรถนะคะก็คือเย็นทั่วทั้งคันเลยเพราะด้านหลังของเขาก็ยังมีแอร์โดยเฉพาะให้เป็นแอร์ตอนหลังที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางตรงนี้ให้กับเรานะคะสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะคะสามารถปรับแรงปรับต่ำได้อีกต่างหากโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้ภายในพรีเมียมสุดๆภายนอกก็ดูหรูหรามากๆเลยค่ะ
Lexus อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ คันนี้ยังมีระบบเบรก เอ บี เอส คือระบบเพื่อการเบรกที่ปลอดภัย สร้างขึ้นเพื่อป้องกันการเบรกจนล้อล็อก จนทำให้รถเสียหลัก หรือลื่นไถลจนคุมทิศทางไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ในเวลาเกิดอุบัติเหตุ หรือเวลาที่ต้องการเบรกกระทันหัน จึงทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยในทุกเส้นทางนั่นเองค่ะ
สำหรับ เอส ยู วี Premium คันนี้มาในราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงและทดลองขับกับเราได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งสำหรับวันนี้กิฟกับ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ